ครับ สวัสดีครับท่านฟังชมทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูแบบบ้านๆ หรือว่ากำลังคิดที่จะเลี้ยงหมูขุนหมูนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับ กับช่องเล็กๆ ของคนเลี้ยงหมู ก็จะออกอากาศเป็นประจำประจำนะครับ จันทร์ ศุกร์ แล้วก็เสาร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็น EP ของวันจันทร์นะครับ ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า สำหรับราคาหมูในวันจันทร์นี้ ขณะที่ผมทำคลิปอยู่ก็ยังไม่มีการประกาศนะครับ ยังไม่มีการยืนยัน แต่ก็คาดว่าน่าจะยืน หรืออาจจะปรับลดลงเพียงเล็กน้อยนะฮะ อาจจะมาอยู่ที่ 80 บาทนะครับ เพราะว่าจันทร์ที่ผ่านมาสูงสุดอยู่ที่ 82 บาทนะครับ 74 ถึง 82 บาท อันนั้นก็ว่ากันไปนะครับ แต่สำหรับ EP นี้ผมก็มีประเด็นที่จะมาคุยเกี่ยวกับคำถามนะฮะ ในการซื้อลูกหมูมาขุนนะครับ เข้าใจว่าท่านคงอยากจะเลี้ยงหมูนะฮะ แต่ก็ต้องดูสภาวะการณ์ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยนิ่งนะฮะ โดยเฉพาะสถานการณ์ทางด้านชายแดนนะครับ เกิดภาวะวิกฤตขึ้นมานะครับ หรือแม้แต่กระทั่งการที่จะมีข้อสรุปว่าจะนำหมูเข้ามาหรือเปล่าจากสหรัฐ เกี่ยวกับในด้านภาษีนะฮะ ซึ่งก็ยังไม่แน่นอนนะครับ ช่วงนี้หลังจากเกิดวิกฤตนะครับ มันก็มองไปได้ในหลายมุมนะฮะ ก็ระวังระวังกัน แล้วก็ใจเย็นๆ นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เลี้ยงนะครับ ครับ ที่ประเด็นที่ท่านสอบถามเข้ามาในวันนี้ก็เกี่ยวกับการที่จะซื้อลูกหมูว่าจะเลือกลักษณะไหนที่จะมาเข้าคอกเข้าฟาร์มนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งหมูกี่วันเราถึงจะจำหน่ายให้เพื่อนๆ เอาไปเลี้ยงต่อ เอาไปขุนต่อได้ ถึงจะเหมาะสมนะครับ ไม่เป็นการเอาเปรียบซึ่งกันและกันนะฮะ คืออันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม แล้วก็จากประสบการณ์จริงนะครับ เมื่อก่อนผมก็เคยซื้อลูกหมูมาเลี้ยงมาลงขุนนะครับ ตอนใหม่ๆ เมื่อหลายปีที่ผ่านมานะฮะ มันก็หลายท่านนะครับ โดยเฉพาะบ้านๆ เราเนี่ย พอหมูคลอดออกมา หย่านมปุ๊บก็รีบปล่อยเลยนะครับ ซึ่งมันก็เสี่ยงนะฮะสำหรับคนที่จะนำไปเลี้ยงนะครับ เพราะว่าการที่หมูหย่านมเนี่ยบางท่านอาจจะหย่า 30 วัน บางท่านอาจจะหย่านมตอนอายุ 21 วัน เพราะว่ามันหย่าได้ตั้งแต่ 18 ถึง 30 วันนั่นแหละครับ เพราะว่าเหตุผลมันก็มีหลายๆอย่าง ผมก็เคยลงไปในคลิปหลายๆคลิปนะครับว่าการหย่านมเร็ว การหย่านมช้ามันมีผลดียังไง มันก็มีได้ทั้งสองลักษณะนะครับ คือถ้าเราคิดที่จะเอาลูกหมูมาเลี้ยงจริงๆนะครับ ก็ควรที่จะตกลงกันตรงที่อย่างน้อยๆนะฮะหลังจากหย่านมแล้วนะครับ ให้วัคซีนครบแล้วก็ควรที่จะอนุบาลให้เราก่อนสัก 15 วัน คือพูดง่ายๆ หมูลูกหมูต้องอายุ 45 วันนะครับ เราถึงควรที่จะไปเลือกไปซื้อมาลงคอกลงเล้านะฮะนี่คือคนที่จะซื้อลูกหมูมาเลี้ยงต่อนะครับ เพราะอะไรหรือครับ เพราะว่าช่วงนี้มันจะผ่านพ้นไปสักระยะแล้วหลังจากเราอนุบาล คือหมูเราจะแข็งแรง ลูกหมูก็จะได้แข็งแรง ตัวไหนไม่แข็งแรงเราก็จะได้ดูได้ง่าย สังเกตง่ายนะครับ แล้วก็มันจะบริโภคอาหารได้ดีแล้วนะครับ นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมต้องเลือกหมูที่อายุ 45 วันขึ้นไป เข้าคอกเข้าเล้านะครับ นี่ก็เป็นคำตอบที่ท่านสอบถามเข้ามาว่าควรจะซื้อลูกหมูอายุกี่วันมาเลี้ยงนะฮะก็พูดง่ายๆก็คืออนุบาลเสร็จ โดยหลักการแล้วหย่านมปุ๊บเราต้องอนุบาลอยู่ 15 วันนะครับ เพื่อที่จะรอดูอาการ ส่วนลักษณะหมูที่จะนำมาเลี้ยงนำมาเข้าคอกให้สังเกตตรงไหนว่าสมบูรณ์นะครับ ก็คือดูที่ขนดูที่ลักษณะตัวจะไม่ซีดจะไม่เหลืองนะครับ ขนก็จะไม่ยาวไม่ฟูนั่นแหละครับ ก็คือหมูที่มีสุขภาพดีนะฮะแต่ก็ระมัดระวังนะครับ ในการนี้ก็มิจฉาชีพก็เยอะนะฮะอาจจะเป็นหมูตกเกรด เอามาขายให้เราย้อมแมวก็เป็นไปได้ การที่จะนำลูกหมูเข้ามาเลี้ยงเนี่ยก็ควรที่จะหาแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับนำมาเลี้ยงนะฮะไปซื้อก็ต้องซื้อในแหล่งที่เชื่อถือได้ ผมก็ขอแนะนำว่าเอาใกล้บ้านที่สุดนั่นแหละครับ ก็มีบางท่านถามเข้ามาเหมือนกันว่าช่วงนี้นะครับ ราคาลูกหมูอยู่ที่เท่าไหร่ เท่าที่ผมทราบข่าวมานะฮะ ถ้าอนุบาลครบ 15 วันนี้ก็จะแตะ 2,000 นะครับ หมูบ้านๆนะฮะ หมูบ้านๆ พันอัพกับ 2,000 นะครับ แต่ก็อย่าไปถามถึงหมูฟาร์มใหญ่เลยนะฮะ ถ้าเขาได้ครบ 45 วันนี้ก็ 2,000 อัพแล้วครับนะ นั่นก็เป็นการเพิ่มต้นทุนนะครับ ก็ลองคิดดูนะฮะ สำหรับท่านที่ถามเข้ามาแล้วก็อยากจะนำหมูมาเลี้ยงมาขุน ช่วงนี้สถานการณ์ก็ยังไม่นิ่งนะฮะ สภาวะราคาหมูตลาดของหมู ก็ยังชะลออยู่นะครับ ความต้องการก็ยังมีไม่ พอกับกำลังผลิตนะครับ แต่ก็ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทางผู้มีอำนาจก็พยายามอยู่นะครับ ในการที่จะ ทำให้เกิดความสมดุล ระหว่าง demand และ supply นะครับ ส่วนบ้านๆเรานะฮะ ถ้าใครเลี้ยงแล้วก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ ไอ้คำว่าท้อเนี่ย ก็น่าจะท้อได้นะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งถอยนะฮะ พอเลี้ยงหมูถ้าเลี้ยงไม่นาน เลี้ยงไม่จริงจัง ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าการทำงานหรืออะไร มันต้องดูผลระยะยาวนะครับ ก็ต้องหาทางหนีทีไล่กันนะครับ สำหรับผมในความคิดเห็นส่วนตัวของผมว่าช่วงนี้นะฮะการเลี้ยงหมูเป็นยังไง ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ เลี้ยงยากนะครับ สำหรับผมผมก็เลี้ยงมาตลอด ก็ไม่ถือว่า ไม่น่าหนักใจนะครับ พยายามหาวิธีทางในการลดต้นทุน เลี้ยงไปนานๆ เอาเท่าที่กำลังมีนะครับ เราไม่ใช่เจ้าใหญ่ ขนาดเจ้าใหญ่เขาก็ยังสะเทือนนะครับ เจ้าเล็กอย่างเราเรา ก็มีบ้างนะครับ นี่คือสาระและก็ประเด็นในการคุยใน EP นี้นะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ารับฟังรับชมนะครับ เอาไว้เจอกันในโอกาสต่อไปสำหรับ EP นี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ